เราต้องเริ่มจากเด็กก่อน
ให้คนมีอนาคตเป็นคนดีซะก่อน
ค่ะใช่ เพราะว่าเรามีหลายโรงเรียนที่คุณภาพบางทีไม่เท่ากัน และท่านก็เห็นโรงเรียนหนึ่งดีโรงเรียนหนึ่งไม่ดีแล้วก็เด็กทุกคนก็อยู่ในป่า
อืม
สร้างปัญหา
ก็ปรับเด็ก
โอกาสใช่
ให้ดีทุกโรงเรียน
โอกาสที่จะเป็น
ค่ะขอแค่มาตรฐานอยู่แค่ขอให้เด็กเป็นคนดีแค่นั้น ซึ่ง มาตรฐานสูงมากค่ะ
สูงนะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าคิดดีทำดีแล้วทุกอย่างมันจะดีหมด
ทุกอย่างก็จะดีเองครับใช่เพราะเราเริ่มจากเด็ก
ดีหมดค่ะ เรื่องฉลาดเรื่องเก่งนั้นมาทีหลังค่ะ
ทีหลังนะ เก่งกับฉลาดนี่ไม่ใช่ทำให้มันดีเสมอไปได้
ใช่ค่ะ
ใช่
ความเก่งความ
คน
ต้องเป็นคน
ฉลาด
เก่ง
ต้องดีมาก่อนฉลาดใช่
คนฉลาดสร้างปัญหาเยอะแยะ
ทัศนะดีจิตใจดี
ก็สังเกตจาก ลูกน้องแต่ละหมู่บ้านที่เข้ามาเขามีมาทุกหมู่บ้านก็จะรู้เลยว่าเด็กคนนี้จบโรงเรียนอะไรมานะคะมีพื้นฐานยังไงมีความรับผิดชอบไหมมีมารยาทกิริยามารยาทมีจิตใจที่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเห็นก็เลยเล่าให้ท่านองคมนตรีฟังว่ามันต่างกัน
อืม อ๋อ อืม อืม ก็เลยคิดว่าจะไปสร้างให้มาตรฐานมันดีก่อน
เริ่มจากโรงเรียน
ผมว่าก็เป็นทิศทางที่ถูกนะการจะไปแก้ผู้ใหญ่ในรุ่นนี้มันแก้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ก็
แต่ทำยังไงต้องกลับไปสู่
เราต้องเริ่มจากเด็ก
ต้องให้ใช่ค่ะต้องให้
เริ่มจากเด็ก
ใช่
ลูกไปเชิญชวนผู้ปกครอง
ต้องกลับไปสู่เด็กที่สุดก่อน
ใช่
นะเด็กที่สุดก่อนพูดได้เขียนได้อ่านได้เล่าถึงทุกอย่างให้ผู้ปกครองได้รับรู้ถึงแม้เราจะปรับเปลี่ยนคนรุ่นเก่าไม่ได้แต่คนรุ่นใหม่ต้องทำให้ได้แค่นั้นเอง
อืม ใช่
แล้วเด็กรุ่นหลังๆก็ไม่ ได้รู้จักป่าแล้ว
อืม
นะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้ใช้ทำไร่ไม่ได้พาค่ะไม่ได้พา
ก็ไม่ได้ไปป่าไม่ได้ทำไร่
เข้าป่า
เข้าไม่ได้รู้
ส่วนใหญ่จะอยู่
หาก็ไม่ได้ใช้
ค่ะไม่รู้จัก
ในไร่ไม่รู้จักป่าเป็นยังไงไม่รู้สัตว์อะไรเป็นยังไง
เด็กไม่เคย เข้ามาที่ทุ่งใหญ่ไม่รู้จักโป่งไม่รู้จักสัตว์
อืม
ครับ
ไม่รู้จักกระทิงอะคิดว่าเป็นรู้จักอะไร
เป็นวัวเป็น
ควาย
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 อย่างเงี้ยค่ะ
อนาคตมันทำให้เขาไม่รู้จักเผ่าพันธุ์ก็เลยนะ
ใช่ค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆและเขาก็
และสุดท้ายก็เป็นการทำลาย
จะอยู่กับป่ายาก
เขาก็ต้องเข้าเมืองแล้วอะ
นะพออยู่กับป่าไม่ได้ เขาก็ต้องถ้าสมมติว่าเขามีทางไปก็แล้วไปแต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดคือช่วงวัยรุ่นออกไปทำงาน
ครับ ออกไป
กลับมาบ้าน
ใช่
สัก
อยู่
พอกลางคน
พักหนึ่งก็จะอด
ใช่
ทนไม่ได้ละก็จะกลับ
กลับมาอยู่อืม
กลับมา
มาอยู่อีกทีนี้ถ้าอยู่แล้วอึดอัดอยู่ไม่ได้เพราะว่าไม่ชินกับป่า
<laughs>
อืม
ก็จะเป็นความทรมานก็จะเรียกร้องให้มีการพัฒนา
อืม
ใช่ไหมคะต้องการเปลี่ยนบ้านตัวเองให้เป็นเมืองแล้วอันนี้ก็โหเป็นปัญหาในอนาคตเลยค่ะเห็นเลยว่า
เอาบางอย่างเข้ามา
เขาต้องการความเจริญเข้ามาในป่าแต่ถ้าเขาอยู่อย่างนั้นต้องการจะปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังเหมือนข้างนอก
มันก็ทำลายไปเลย
ป่านี้ก็จะอยู่ไม่ได้
ทำลายไปเลย แต่นี้เราเองก็ต้องเข้มแข็งเรื่องพื้นที่ด้วยไหมครับ
จำเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับเด็ดขาดก็
อืม
ต้องค่ะ
คือเด็ดขาด
ต้องค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว พอปัญหามันเริ่มต้นเล็กๆขยายเรื่อยๆเนี่ยพอใหญ่มากมันจะแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้อีก
และวันหนึ่งก็จะบอกว่าไม่ได้แล้วคุณทำไม่ได้แล้วแต่คุณปล่อยเขาทำมาตลอดเนี่ยแก้ไม่ได้แล้วค่ะก็
แต่มันจะกลายเป็นปัญหาสังคมต่ออีก
จะเริ่มต้นเลยค่ะต้องปรับตั้งแต่เริ่มต้น
ก็
แข็งคือต้องแข็ง
ชุมชนมันจะแข็งแรงก็เพราะเด็กนี่แหละพื้นฐานก่อนอ่ะฐานรากแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงกัน
ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ถูกจุดนะ
ใช่ใช่
ก็ต้อง
หยุดคนเก่าไว้
เข้าไปทำ
แต่ว่าสร้างคนใหม่ไว้
เขาลองทำดู ค่ะ
ขอบเขตคนเก่าคนแก่คือตีเส้นไว้ในขณะเดียวกันก็คือให้ภูมิคุ้มกันกับเด็กรุ่นใหม่ มีความคิดความอ่านในการอนุรักษ์ดูแลหวงแหนพื้นที่เขามากขึ้น
ก็เป็นการช่วยกันสร้างอนาคตให้ทุ่งใหญ่
ครับผม
<laughs> นะคะ
น่ายินดีครับ สรุปเลยนะ
ที่นี่ก็ยังเป็นมรดกโลกอยู่
ค่ะก็ต้อง ให้เป็นมรดกโลกต่อไป
มาถึงไม้ของหัวหน้าแล้วนี่ยังไงก็ต้อง
<laughs> ก็ต้องเอา
เป็นภาระอยู่แล้ว
ก็ต้อง
มรดกโลกส่งต่อให้คนรุ่นหลังให้ได้ค่ะเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่
ส่งต่อ ถือว่า เป็นการรักษาด้วยไงอะ ชื่อเสียงเกียรติยศเลยนะ
ใช่
การเข้ามาอยู่ในหน่วยแบบนี้
ค่ะ
ถ้าไปอยู่หน่วยที่มันไม่มีชื่อมันก็อยู่สบายๆ
ก็เป็น ก็
แต่ถ้ามาอยู่ในหน่วยที่เข้มงวด
จริงๆถ้าทำงานมันก็ตรงไหนมันก็ทำได้นะคะแต่ถ้าที่นี่เพียงแต่
เชื่อหมดเนี่ย เข้มข้น
มันต้องให้มันมากมากกว่าเดิม
เข้มข้น
ครับ
เป็นทั้งมรดกโลกเป็นทั้งป่าต้นน้ำ
เพราะว่ามัน
และเป็นทั้งชุมชนเก่าที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้อยู่แล้ว
หลายอย่างมาก <laughs> แล้วก็มีพื้นที่
มันพร้อมที่เป็นปัญหาไปหมด
ติดชายแดนด้วยซึ่งทำไมถึงเราถึงอยากทำภาษากะเหรี่ยงใส่ลงไปด้วยเพราะว่าตรงชายแดนนะคะซึ่งเรามีอยู่2โรงเรียน3โรงเรียนเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ข้ามไปข้ามมาใช้ประโยชน์
ยังต้องสื่อเหมือนกัน
ส่วนหนึ่งเขาจะได้รู้ว่าเราก็ให้ความสำคัญกับเขานะ
ค่ะแล้วเขาก็ส่งลูกหลานเข้ามาเรียนนะคะเพราะ
อ่าครับ
อืม
ว่าเขาอยากให้ลูกหลานเขาได้เรียนภาษาไทย
อ่า
ทั้งที่โรงเรียนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็มี
ก็มีเหมือนกันอ๋อ
ไม่เอา
แต่ฝั่งนู้นก็เดินข้ามมาเรียน
แต่ก็ข้ามมาฝั่งนี้
ครับ
ข้ามมาเรียนฝั่งนี้
สมควรละที่จะต้องแก้จากตรงนี้
<laughs> ค่ะ
แก้ให้มีจิตสำนึกแก้ให้รู้จักเข้าใจซะก่อน
ครับ
คือเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าการอยู่ในป่าการเป็นเขตรักษาพันธุ์การเป็นมรดกโลกเนี่ยเขาอึดอัด
อืม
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 เขาถูกบีบบังคับเขาทำอะไรไม่ได้เลยมีกติกาเยอะแยะมากมายไปหมด
อ่า อืม
แต่ถ้าเขารู้สึกรักนะคะเห็นคุณค่าแล้ว
อืม
เขาจะภาคภูมิใจพอภาคภูมิใจแล้วกฎระเบียบต่างๆเราไม่ต้อง
ครับ ไม่รู้สึก
มัน
มี
ว่าอึดอัด
ต้องมี
จริงๆ
ค่ะ
เยอะแยะ
จริงๆแค่ขอให้เขาใช้ชีวิตปกติอะนะ
ใช่
ใช่
คือทำมาหากินปกติเออมัน
ให้ใช้ชีวิตอยู่ได้อยู่ได้อยู่กับป่าได้
ก็คืออยู่ ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
อยู่กับป่าได้
อืม
ครับโอเค
ก็ในท้ายที่สุดก็
ก็สุดท้ายก็คงต้อง
โครงการที่เราริเริ่มมา
ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกัน
นะครับเพราะฉะนั้นคือทางทีมเนี่ยกลุ่ม Bird Thailand กับ Thai Birder นะครับซึ่งนำโดยทีมพวกผมนี่แหละ นะครับก็จะเป็นทีมงานที่ช่วย สนับสนุนในส่วนของ Resource นะครับก็คือพวกอาจจะเป็น
อืม
สื่อ
ภาพถ่ายวิดีโอหรืออะไรต่างๆจนสุดท้ายผลิตออกมาเป็นสื่อที่จับต้องได้
ครับ
นะครับอาจจะอยู่ในรูปของอย่างที่บอกโปสเตอร์ flipboard หรือแม้กระทั่งวิดีโอที่ใช้ในการนำเสนองาน
อืม อืม
นะครับส่วนข้อมูลที่เป็นเชิงลึกที่นี่อาจจะ
เราก็ยังไง
เราต้องให้หัวหน้า
ต้องพึ่งทางทีมพี่เหมียวแล้ว
คำ
หัวหน้า
โอ้
อธิบายที่เป็น
พี่เมย์ครับ
อันนี้
วิชาการอะไรอย่างเนี้ยก็
ครับ
จริงๆต้อง
อาจจะต้องอาศัยทางที่
ไอ้ส่วนข้อมูลทางวิชาการอะไรนั้นยินดีอยู่แล้วค่ะแค่
ขอมา
มาช่วยในส่วนที่นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นส่วนที่ผมต้องให้ก็
สื่อมันก็สุดยอดแล้ว
ส่ ได้เป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพราะผมจะน้อยมากเพราะผมจะถ่ายนกแมลงกันเยอะ
อืมค่ะ
อืม
ก็ต้องอาจจะต้องรบกวน
ต้องขอข้อมูล
อ๋อค่ะ
ข้อมูลตรงนี้
ฮะ
ก็ข้อมูลเรามีบางส่วน
ครับ
ครับ
ที่มีทั้งเจ้าหน้าที่เราเก็บเอง
ฮะ
นะคะภาพถ่ายจากเจ้าหน้าที่เองจากคณะอื่นๆที่เข้ามาช่วยกันทำงานที่นี่
ครับ อ่าได้
นะ
ใช้ประโยชน์ได้ค่ะยินดีมากเพราะ
ครับ ครับ
เพื่อประกอบให้มันสมบูรณ์ที่สุด
ว่าแค่ ทางกลุ่มสนับสนุนนี่ก็ขอบคุณ
อืม <laughs>
ไม่เป็นไรครับ
มากๆแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ก็มาเที่ยวบ่อยแล้วก็
<chuckles>
อยากจะทำอะไรให้ป่ากลับไปบ้าง
ให้มันเป็นประโยชน์ คืนสู่สังคมบ้างฮะ
ครับ
อืม
คือวันหนึ่งเราคิดว่าคนที่อยู่ในป่า ที่สมบูรณ์เนี่ยเห็นคุณค่าเหมือนเราที่เป็นคนอยู่
อยู่ในเมือง
นอกป่าแต่เรารู้ว่าอานิสงส์ของเมืองทั้งหมดเนี่ยล้วนมาจากป่าทั้งสิ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นน้ำฝน
อืม
ทรัพยากรอีกมากมาย ล้วนมาจากป่าทั้งสิ้นสักวันหนึ่งถ้าเราผลักดันกันได้ตามที่หัวหน้าได้ ปลูกฝังให้กับคนรุ่นใหม่ประมาณนี้แล้วเราสามารถใช้สื่อมาช่วยกันให้ความรู้ความเข้าใจเขามากขึ้นเนี่ยต่อไปอนาคตผมว่าทั้งป่าทั้งเมืองทั้งคนน่าจะผสมผสานกันได้
อืมครับ
น่าจะอนาคตของทุ่งใหญ่น่าจะสดใสขึ้น <chuckles>
อนาคต ใช่ฮะ
เราจะพยายาม
เราพยายาม
ทุกวิถีทาง จะพยายามให้ดีที่สุด
ครับ
แต่จะมีโครงการย่อยคือจะเขียนวัตถุประสงค์กลุ่มเป้าหมายการเอาไปใช้งานที่ชัดเจนไปเลยคือ
อืม
พอมันชัดแล้วเนี่ยพี่ๆเขาก็ทำงานง่ายเราประสานงานกันง่ายขึ้นก็มันมี concept คุมครับประมาณนั้นวิธีการทำงาน
อืมอืม ขอบเขตมันมีให้เราปฏิบัติงานได้
ประมาณ
อย่างผมมีตุ๊กตาเช่นฉบับแรกเนี่ยผมอาจจะอยากจะได้โปสเตอร์ว่าเรามากับเรื่องนกอยู่แล้วเนี่ยครับ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์นก
อืม
เพราะเด็กชาวบ้านที่แน่นอนครับโตมาเนี่ยต้องมีประสบการณ์เรื่องหนังสติ๊กเป็นเรื่องปกติ
อืมอืมใช่
แต่ทำไงเราจะ ให้เขาลดพฤติกรรมนี้น้อยลงอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
คือจากที่จะเป็นนกไปซ้อมกับลูกมะเดื่อได้ไหม
อืม
อืม
ผมเคยขอแล้วมันได้
ได้ไหม
แต่ผมไม่ได้คุยกับทุกคนไงฮะ คือบางคนมันดื้อมากเราพูดเขาไม่ยอมฟังแต่เขาเห็นบ่อยๆ
อืม อืม
น่าจะดีขึ้น
อืม
เอ้ยนกมันช่วยอะไรได้บ้างแต่ถามว่าเขายิงเพื่อยังชีพไหมเปล่าหรอก
อ่า
สนุก
อืม
สนุก
ก็ฝึกซ้อมความแม่น
สนุก
เราความแน่น
ครับ
ในขณะที่ไอ้ตัวนั้นที่ถูกทำลายไปเป็นนกที่หายากที่สุดด้วยก็เป็นไปได้
อ่า
แต่ จากที่เอานิทรรศการขึ้นไปให้เด็กดูก็สนใจเนาะเขาเดินมาเกาะ
ครับครับ สนใจครับสนใจ
อืม
ดูรูปอะค่ะแต่เขาไม่ได้ซึมซับเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างอื่นไม่มีเราก็ได้ให้
ครับ
รูปเขาดู
ครับ
เนี่ยกำลัง
เด็กสนใจค่ะ
คือน
สร้างฮะ
เด็กสนใจมาก
กที่โดนหนังสติ๊กแล้วมันไม่สวยแล้วครับ
ใช่
อืม
หมดแล้ว
มันหมด
ใช่
มันกระเจิงแล้ว
แล้วมันไม่สวยแล้ว
แล้วเขาก็ไม่เคยเห็นสวยๆจริงๆเป็นยัง
หมดจด
ใช่ใช่ครับ
ไง แต่
เปลี่ยนจากเขาทำลายเพื่อความสนุกสนานมาเป็นอนุรักษ์หวงแหน
ใช่
ให้มีแนวคิด
ให้เห็นความงามของมัน
ใช่
อืมเนาะให้เห็น
ของนก
มีแนวคิด
ความงามของนกคุณค่าของนก
คุณค่า อืม
แล้วเราก็ต้องพยายามสื่อจากภาพออกมา
นก ช่วยอะไรได้บ้างนกมันเป็น
ใช่เรามันช่วยอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ระบบนิเวศช่วยในระบบนิเวศได้ยังไง
อืม
เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโจทย์แรกๆ
นก ใช่
อืม
เพราะเรามาเรื่องนกอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ก็มันก็จะคุม concept อยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับในโปสเตอร์หนึ่งแผ่น
อืม
สื่อสารบอกเขาไปให้ได้ว่าเอ้ยนกกับคุณเนี่ยมันสำคัญนะ
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่าจากประสบการณ์การทำค่ายอะครับบางทีเราพูดเรื่องการอนุรักษ์ลอยๆเนี่ยคนไม่ฟัง
ให้ฟัง
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันกลับไปที่บ้านเขาอะเขาเริ่มนึกแล้วเอ้ยฉันเดือดร้อน ผมว่าธรรมชาติมนุษย์อะครับ
ใช่
พอรู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนเอ้ยตัวเองเสียประโยชน์นี่หว่า
เพราะเรา
ก็จะเริ่มหัน
ประโยชน์
ไปรุกล้ำธรรมชาติ
ทำเป็นประโยชน์ก่อน
เราก็ต้อง
ประโยชน์ตัวเอง
เอาธรรมชาติกลับมา
เริ่มต้นจากประโยชน์ตัวเองก่อนเลยถึงจะ
พอตัวเองเสีย
อย่าง
สนใจ
ประโยชน์แล้วถึงจะนึกขึ้นได้
อย่างประเด็นเขาทำไร่ทำนาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องแค่ว่าแมลงเนาะแมลงที่เป็นศัตรูของเขาเนี่ย กับนก
เขาฟังแน่
กับนกที่จัดการกับมันนกที่ควบคุมทั้งหนูทั้ง
อืม
ใช่
แมลงอะไรเนี่ยครับมัน
แมลงเยอะแยะ
ตัวไหนปลูกป่าตัวไหนอะไร
ช่วยได้ละ เรื่องการขยายพันธุ์
ทำไมข้าวโพดคุณถึงหายไปเยอะ
ใช่
เพราะว่าโดนสัตว์โน่นสัตว์นี่มากินเพราะคุณไปยิงนกเขาแมว
ครับ
อืม
ครับ
นกเขาแมวก็มาจับหนูไม่ได้
กับหนูใช่
ใช่ครับ
มันตายหมด
ครับ
สุดท้ายพืชผลคุณถูกทำลายไปโดยปริยายเลยเนี่ย
ครับ ฉะนั้นผมว่าการรวบรวมภาพนกกำลังหม่ำเนี่ย
โอเค
เห็นไหมก็จะได้แล้ว
อ่า
นกกินแมลงกำลังกินแมลงอยู่หรือกินผลไม้อยู่
อย่างเงี้ ยหลักฐานคาปากเนี่ยนะครับอย่างเงี้ย
โอเคผมจะพยายามนำเสนอพวกนก
อันนี้เราก็รวบรวมเราก็รวบรวมกันมาครับ
ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็เอาไปใช้ได้เป็น PowerPoint จะไปทำอะไรผมจะส่งให้ทั้งหมดแล้วก็
พอเป็นเซต
ครับ
ใช่
เลือกเอา
ครับ
ไว้ใช้ตามโอกาส
เอาดีๆนะผมไม่ได้เอาแบบไม่ดีนะเอาที่ดีที่สุดไปไอ้
ตามโอกาส
อืม
ไม่ดีส่งคืนผมไม่เอา
เพราะว่าตามที่คิดดีไซน์ไว้นะครับสื่อทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกตอกย้ำด้วยค่าย
อืม
อืม
หรือว่าถ้านอกจากค่ายเราอาจจะไปขอชั่วโมงกิจกรรมของเขาที่จะคุยเรื่องเนี้ยมันก็จะไปออกมาเป็น
อืม
เอออันนี้ใส่ลงไปในโครงการด้วยนะไอ้ที่กิจกรรมที่จะเข้าไปในโรงเรียนเนี่ย
PowerPoint เป็นอะไรครับ ใช่ครับ ครับ
อยากให้มีสักอาจจะเทอมละ2
อืม
ครั้ง 3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
สองครั้งครั้งแบบนี้
อืม
อยู่ในแผนอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆอยากทำกระทั่งนิทรรศการเคลื่อนที่เพราะว่าในแผนพยายามไปหมดแต่มันก็ไม่ได้
มันจำเป็น อืม
implement นะคะเพราะว่า
อืม
แล้วแต่บางทีมันขึ้นอยู่กับนโยบายผู้ใหญ่จะเห็นความสำคัญหรือเปล่า
อันนี้ ใช่ แต่ถ้าเสริมเข้าไปในชั่วโมงกิจกรรมเนี่ยผมว่า
ครับชั่วโมงกิจกรรมหรือว่า
เราเองก็จัดตารางได้แม่นขึ้น
ครับกับ วิชาลูกเสืออย่างเงี้ย
อืม
มันมีช่องแทรกวิชาลูกเสือนะฮะมันก็จะมีได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อ แล้วก็เป็นวิทยากรเอาเครื่องไม้เครื่องมือไปสอนไปเปิดให้เขาดูกันเนี่ย
ครับ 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 ตอนนี้ก็จะมีทหารพรานที่เขาทำร่วมกันอยู่แล้วแต่ก็จะเป็นเรื่องระเบียบวินัยระเบียบแถวอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อยิ่งดี อืม
เราก็จะเป็นเรื่องของการยังชีพในป่าก็ได้
อ่า
ถ้าเขาอยู่ในป่าแล้วเรายังชีพยังไงอย่างเงี้ยครับมันก็คุยได้ทั้งนั้นนะฮะเกี่ยวกับกิจกรรมพวกนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ดีครับ
โอเคเต็มที่ครับ
ครับ
ชื่อน้องออฟเป็นคนออกแบบกราฟิกพวกนี้ทั้งหมด คนนี้จะเป็น key man เลยสำหรับงานนี้จะเป็นคนออกแบบ หัวหน้าต้องการยังไง
ประสานงานกันคือพวกเราจัดเตรียมได้แต่ว่า
ประสานงาน
create ทั้งหมดเนี่ย
เขียน
นะน้องออฟจะเป็นคนเรียบเรียงแล้วก็แปลงออกมา
ทั้งเสือทั้ง เงือกคอแดงอะไรเนี่ยมาออฟหมดเลย
ขอไอ้นี่หน่อย
น่ารักเชียว